เดินมาจากเคหะผมเห็นเดินมา มาตะกี้แต่ผมไปทำธุระมาไง
ครับแล้วก็
ผ่านมาแล้วเจออีกรอบก็เลยแวะรับ
แล้วก็ไอ้นี่อ่าข้ามถนนคนเดียวนะ
เหรอ
ครับ
กลัวเหม็นเหรอขึ้นรถ ผมไม่ต้องกลัว
ไม่ได้เหงื่อมันออกนะครับ
อ๋อไม่ธรรมดาเดินมันร้อนมันก็ต้องมีเหงื่อ
ครับ
เดี๋ยวผมขับไปส่งให้
ทั่วตัว ครับ
ทางไกลนะเนี่ย
ครับ
แล้วเดินอย่างนี้ปกติเดินอย่างนี้ประจำเหรอเนี่ย
ก็ปกติถ้าผมมีตังค์ผมจะนั่งวินนะครับ นั่งวินจากเคหะมาบ้านประมาณสามสิบบาทครับ อันนี้ไม่มีตังค์นะ
อ๋อพี่ทำงานอะไรครับเนี่ย
ไม่ได้ทำครับผมก็ ร้องเพลงตามร้านคาเฟ่ครับกลางคืนนะครับ
อืม เหรอ
ร้องแถวครัวคุณนุชนะครับ
ครัวคุณนุช
แถวบางใหญ่ครับครับผม
อ๋อตีนสะพานในตรงแถวแถวบางใหญ่
ใช่ครับใช่ใช่
มันมีแยกอ่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ใช่ใช่แต่แต่เราไม่ต้องขึ้นสะพานอ๋ออ๋อ
ไม่แต่ตอนนี้เราขวาหรือซ้าย
<laughs> เลี้ยวซ้ายก็เลยซ้าย
ซ้ายนะ
ครับ
แล้วปกติก็เดินอย่างเงี้ยไม่มีใครมารับเหรอคนที่บ้าน
ไม่มีไม่มีครับ
เอาพี่อยู่กับใครอ่ะ
ปกติถ้า อยู่กับป้าอยู่กับป้าครับแต่ถ้ามีรถก็
อยู่กับป้า
ครับ
เอาพ่อแม่พี่อ่ะพี่
แยกทางกันครับ
เหมือนผมเลยพ่อแม่ผมก็ แยกทางกันตั้งแต่เล็ก
เนี่ยพี่จะเจอโรงงานเวนเจอร์สายมือ
โรงงานเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆซ้ายมือเนี่ยนะ
ใช่ครับมันก็จะมีซอยอยู่ข้างทาง
โอ้แล้วเนี่ยนะทางขนาดเนี้ยนะเดิน
ใช่ครับ
อือหือ
นั่นเดี๋ยวพี่จอดหน้าซอยเลยเดี๋ยวผมเดินเข้าไปนะ
หน้าซอย
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปส่งให้ก็ได้ เข้าไปลึกเปล่า
ไม่มันมันก็ไม่ลึกมากนะพี่
ๆหือ
มันก็ไม่ลึกมากเดินประมาณ นะครับ
เอาไว้เดี๋ยวผมไปส่งให้
ไม่เป็นไรครับ
พี่ตาบอดมอง
อ๋ออ๋อซอยนี้ผมเข้าออกเข้าออกเดินประจำอยู่แล้ว
เข้าออกจนชินแล้ว
ครับผม
อ๋อโอเคพี่
ครับ
พี่อันนี้ผมให้เอาไว้ใช้
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอให้เลยนะครับ
ครับพี่เดี๋ยว
ผมไม่ไม่รู้แบงค์นะครับ
ฮะ
คำแบงค์ไม่ถูกครับ
ไม่รู้แบงค์
ครับ
แบงค์พันครับพี่
โอ้ย
เก็บไว้ใช้นะพี่นะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอให้รวยๆครับผม
ครับเดี๋ยวผมเปิดให้
ครับ